สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาท่านมา ดู วัด บางพลีใหญ่ใน ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าวัดหลวงพ่อโตนะครับ เวลาตักบาตร โยนบัว ก็คือวัดนี้แหละครับที่มีชื่อเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆ ที่ไม่มีงานนะครับ เพราะตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว แต่ผมมาก็เลยมาเก็บภาพให้ท่านได้ชมนะครับ เดี๋ยวท่านดูที่คลองนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลยนะครับ นี่ครับนี่คือ โบสถ์นะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านได้ชมช่วงที่เวลามีงาน เขาจะมาโยนบัวกันตรงนี้นะครับ นี่คือ คลองบางพลี นะครับ ช่วงที่ มีงานก็จะโยนบัวกัน ตอนออกพรรษานะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ไม่มี การโยนบัวเพราะว่าไม่ใช่วันออกพรรษาผมมาเก็บภาพให้ท่านได้ชมกันเพราะว่าพอดีผมผ่านมาพอดี เอ้ท่านดูตรงนี้ก็เป็น ถนนที่คนจะเดินอ้าวขับรถวิ่ง เข้าไปในหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ แถบบางพลีนะครับท่านท่านดูฮะมีคนกำลัง เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรกันอยู่นะครับ นี่นะครับตรงนี้ช่วงมีงานจะมีคนเยอะทีเดียว มาโยนบัวกันนะครับ ช่วงออกพรรษานะครับ ผมมาเย็นแล้วครับพอดีร้านเขาเก็บกันหมดแล้ว ตรงนี้ใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะครับก็จะมีเรือบิน บินผ่านตลอดเวลาเลยนะครับ ประมาณสัก สองสาม นาทีก็จะมีลำ เนี่ยท่านดู จะมีราหู องค์ราหูอยู่นะท่านดู เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปดูกัน ขึ้นสะพานไปดูวิว เดี๋ยววันไหนมี ประเพณีโยนบัวผมจะมาเก็บ ให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราดูบรรยากาศยามเย็นที่นี่นะครับ ซึ่งตอนนี้ร้านรวงก็เก็บกันหมดละ เดี๋ยวผมจะให้ขึ้น ไปดูบนสะพานนะครับ ดูชาวบ้านกัน นี่ตอนนี้ร้านค้าปิดกันหมดแล้วครับ เพราะตอนนี้ห้าโมงครึ่ง นี่เห็นไหมครับคนก็กำลังกลับบ้านกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวสวยๆบนสะพาน ครับนี่เอาสำหรับสะพานนี้ให้ชาวบ้าน สัญจรกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ท่านดูว่ามันสวยเพียงใด ตรงไหนที่มีน้ำมันก็จะ มีความสวยงามนะครับ เดี๋ยววันที่ ออกพรรษา มีโอกาสผมจะมาเก็บภาพให้ท่านได้ชมกันนะครับมาดูฝั่งซ้ายก่อนครับนี่ เห็นไหมครับเราจะเห็น ว่ามี องค์เหมือนพระธาตุสวยมากมากครับท่านดู ท้องฟ้าขับกัน แล้วดูฝั่งขวานะครับฝั่งขวา เห็นไหมครับ ชาวบ้าน ใช้เรือเป็นพาหนะในการสัญจร ก็นั่นเห็นไหมครับพระอาทิตย์กำลังจะลง แล้วข้างล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมี คนมาปล่อย สัตว์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่า เราได้สะเดาะเคราะห์ ท่านจะเห็นนะครับมีเสียงเรือบินบินผ่านตลอด ไม่เกินสักสามนาทีก็จะมี เรือบินบินตลอดเลย และนี่คือบ้านชนบท ของวัดหลวงพ่อโตแห่งนี้นะครับ ท่านมีโอกาสก็มาชมนะครับ นี่ ตรงนั้นก็ไปออกถนนอีกเส้นหนึ่ง แต่ต้องใช้รถยนต์นะครับเห็นไหมครับมี แม่ค้ามาขาย ของสำหรับ สะเดาะเคราะห์นะครับ ผมให้ท่านดูวิวอีกครั้งหนึ่ง สะพานนะครับนี่สะพาน เอาละครับทริปสั้นๆ ให้ท่านได้ดูวิวนะครับตรงนี้คือที่ เวลาออกพรรษาก็มีการโยนบัวกัน มีโอกาสมาเที่ยวนะครับ ผมก็ขอยุติ คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ